การถ่ายรูปส่ง stockphoto ยังมีอนาคตอยู่ครับ แต่มีทั้งโอกาสและความท้าทาย โอกาส ความต้องการรูปภาพคุณภาพดียังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาพที่มีเอกลักษณ์ ธุรกิจออนไลน์ที่เติบโตขึ้นต้องการคอนเทนต์ภาพจำนวนมาก เว็บไซต์ stockphoto หลายแห่งยังเปิดรับช่างภาพใหม่ๆ รูปภาพที่เฉพาะเจาะจงกับบริบทท้องถิ่นไทยมีความต้องการสูงแต่อุปทานยังไม่มาก ความท้าทาย ตลาดมีการแข่งขันสูงมากมีช่างภาพหลายล้านคนทั่วโลก ราคาขายต่อภาพลดลงเรื่อยๆ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา AI สร้างภาพกำลังเข้ามามีบทบาทและกระทบตลาดบางส่วน ต้องผลิตภาพจำนวนมากเพื่อให้มีรายได้ที่น่าพอใจ กลยุทธ์ที่อาจช่วยให้ประสบความสำเร็จ 1. หา niche ที่เฉพาะเจาะจงเช่นอาหารไทยวัฒนธรรมท้องถิ่น หรือสถานที่ที่คนไม่ค่อยถ่าย 2. สร้าง portfolio ที่มีเอกลักษณ์มีสไตล์การถ่ายภาพที่จดจำได้ 3. ลงภาพในหลายแพลตฟอร์มไม่ยึดติดกับเว็บเดียว 4. ศึกษาเทรนด์และความต้องการของตลาด 5. ทำ SEO ให้กับรูปภาพเพื่อให้ค้นเจอได้ง่าย รายได้จาก stockphoto อาจไม่มั่นคงในช่วงแรก แต่หากมีคลังภาพคุณภาพดีสะสมไปเรื่อยๆ อาจกลายเป็นรายได้สม่ำเสมอในระยะยาวได้แนะนำให้ทำเป็นรายได้เสริมไปก่อนไม่ควรหวังเป็นรายได้หลักในช่วงเริ่มต้น